สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมสิงห์โศกเองนะครับ วันนี้นะครับผมกับผมก็มากับ คุณพ่อ
คุณพ่อครับ
วันนี้นะครับ อ่า อ่า วันนี้นะครับ มีช้างมา มีช้างมาบุกที่เรานะครับ
มาเยี่ยมครับ
มาเยี่ยมครับ
นี่ครับเดินครับ
พูดว่าช้างบุกมันก็พีคสิครับโอ้โหสิงห์โศกอยากพูดให้มันแบบให้มันดูอลังการนะครับ
โอ้นี่ครับเหยียบเกือบต้นต้นตะเคียนเราเลยครับ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยนะครับ นี่ครับเป็นรอยเท้าช้างแบบใหญ่มากเลยนะครับ
อืม
อันนี้นะครับเป็น อ่าสิงห์โศกคุณพ่อนะครับ เดี๋ยวสิงห์โศกจะบอกก่อนเลยนะคะว่า อ่าที่อ่าสิงห์โศกเพิ่งรู้นะครับ ก็คืออ่าตอนนี้นะครับ เรากำลังดู
ให้เห็นหน้าเราด้วยจะสนุก
เออ ไม่เอาครับเดี๋ยวสิงห์โศกอยากถ่ายเห็นแค่คุณพ่ออย่างเดียวโอเคสิงห์แล้วทีนี้นะครับ ผู้ใหญ่ที่บ้านเขาส่งมานะครับ เขาส่งอ่าภาพ
นี่ครับรอยครับ
ภาพ เขาส่งภาพ ต้นกล้วยหักโค่นอะไรมาอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเราสิงห์โศกกับคุณพ่อก็ไม่รู้นะครับว่า น่าจะไม่ใช่ที่เรามั้งแต่ว่าพอดูดีๆนะครับ ต้นไม้อยู่หลักเดียวกันหมดนะครับ ผมสิงห์โศกกับคุณพ่อสิงห์โศกก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นคนน่าจะเป็นคนหัวใจเดียวกันนะครับ
แล้วก็ นี่ครับเหยียบต้นแดงเราไปแล้วครับ
นี่ครับเกือบเดี้ยงเลยนะครับเนี่ย
เฉียด
นี่ครับแล้วก็นี้ด้วยนะ ซึ่งอ่ะ พอนึกขึ้นได้ก็เป็นแบบนี้นะครับ สิงห์โศกก็เลยโทรไปหาพ่อเลยครับ
นี่ครับหลุมลึกมากครับ
นี่ครับส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นอ่ะธนานะครับ
ช้างเดินนี่มัน
ที่ นี่ครับมันเดิน
นี่เดินลงไปนู่นเลย
มันเดินข้างบนเดินตรงนี้เลยครับ แล้วตรงนี้รอยใหญ่มากนะครับพี่เปรียบเทียบกับเท้าของสิงห์โศกนะโอ้โห เออสิเท้าสิงห์โศกเล็กนิดเดียวนะครับเมื่อไปเปรียบเทียบกับของช้างนะครับนี่
นี่ลงนี่
โอเคถ้าช้างมาสิงห์โศกจะรีบวางกล้องเลยนะ
ไม่รู้จะลงไปตรงนี้ทำไม
โอ้ดูนี่สิครับแบบหูมันรอยโคตรใหญ่เลยนะ
แต่ไม่ลงนาเขานะ
นี่ครับ ไม่ลงนาเขานะครับ แต่ลงนาเรานะครับโห
ลงนี่ครับ
รอยลึกด้วยครับเนี่ย
นี่ครับนี่เล็บเนี่ยครับเล็บ
เวลาฝนตกน่าจะน้ำขังนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยใหญ่มากครับ
นี่ครับ
ส่วนอ่าเดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปต่อกันหน่อยครับ ซึ่งอะตรง
มาทางนี้ครับ
ตรงถังน้ำที่คุณพ่อกับสิงห์โศกเก็บน้ำไว้นะครับ แตกหมดเลยนะครับ เดี๋ยว
ทางเล่นนะครับ
ใช่ครับช้าง
กระทืบเล่นนะครับ
ใช่น่าจะกระทืบนะครับ ช้างมาของจริงแล้วครับมัน
นี่ครับ นี่รอยเดินมาทางนี้ครับเสียง
สิงห์โศกกับคุณพ่อได้ข่าวว่ามีช้างมาบุกที่หนองแซงนะครับ แล้วก็มามาที่เราจนถึงวันนี้ก็มา
นี่ครับ เหยียบข้าวโพดครับ
เหยียบข้าวโพดเกือบเดี้ยงเลยครับเนี่ย
นี่ครับ
นี่ครับโอ้ยล้มเลยครับนี่ล้มเลยครับ
นี่ครับรอยเท้าครับ
นี่ครับ
แล้วก็ปีนตรงนี้ครับเหยียบคันนาพังไปนิดนึงครับ
นี่ครับโอ้ย นี่ครับตามโอ้เหมือนการสะกดรอยตามช้างมากกว่าการจัดรายการดูสภาพมากกว่าเลยครับเนี่ย อ่ะนี่ครับ
นี่คือผลงานครับการกระทืบครับ
ส่วน ส่วนทางนี้ ดูนี่สิครับถังนี้ไม่ไรไรสภาพแล้วครับนี่เห็นไหมนี่สิครับถังอีกถังนึงหายไปไหนนะ
นี่แหละเละไปถังนึง
นี่ครับเละไปถังนึงนะครับนี่
แล้วก็แตกถังนึงครับ
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเศษซากที่ทำโอ้โหนี่ครับเพียบเลยนะครับนี่ ครับแล้วคุณพ่อมาตัดหญ้าด้วยนะครับ ก็เสียก็เสียวช้างเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่เสียวครับคุณพ่อไม่กลัวครับนี่ครับเดี๋ยวพ่อจะพาตาม
คุณพ่อชอบช้างนะครับตอนเด็กๆ
ตามรอยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
เดี๋ยวนะ
เดินทางนี้ครับ
ครับเรามาตามแนวนี้บ้างนะครับเหยียบต้นแดงไปเรียงหนึ่งนะครับแต่ว่าไม้ป่าที่คุณพ่อปลูกนะครับมัน มันตายยากนะครับนี่ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่คือรอยครับเสียงศพ
นี่ครับตรงนี้นะครับเป็นรอยใหญ่มากนะ
นี่ครับ แล้วก็เดินมานี่ครับ
อ่า เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเพิ่งบอกนะครับ
นี่ครับโอ้โหก้าว
หูช้างแล้วนี่สิครับรอยเท้าช้างใหญ่มากเลยครับเนี่ยมันมาเหยียบที่ผมนะครับเนี่ย
นี่ครับ
นี่ครับ
แล้วก็ข้ามสวนสัตว์ไปครับแล้วก็เหยียบครับ
โอ้เกือบ
แล้วก็เหยียบต้นพยุงครับ
อ่ะ โอ้โห ล้มเลยครับเนี่ย เดี๋ยวครับสิงคุณพ่ออย่าเพิ่งพูดอะไรนะครับเดี๋ยวสิงห์โศกจะพูดคำนี้ก่อนนะครับอ่าสิงห์โศกกับคุณพ่อรู้นะครับว่าอ่าช้างที่มาเหยียบนะครับก็คือน่าจะเป็นอ่าช้างอายุ ประมาณเป็นช้างเด็กนะครับอายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดปีนะครับ ก็น่าจะเป็นอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับระวังมันจะตกมันเอาด้วยนะครับ นี่นะครับลงมาครับไปดูที่ไปดูตรงต่อไปกันยังครับเนี่ย
นี่ครับมานี่ก่อนครับ
นี่ครับเหยียบต้นนี้แล้วครับเนี่ย นี่นี่ครับเดี๋ยวเราจะถมรอยครับ
พยุงครับ แล้วก็มานี่ครับ มานี่ครับ
นี่ครับรอยเท้าช้างนะครับแล้วก็ที่เพื่อนบ้านที่อ่ะมาซื้อที่แถวแถว
มานี่ครับ
สวนของสิงห์โศกนะครับ
แล้วก็
ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกับของเรานะครับแล้วก็นี่ไอ้นี่
แล้วก็มา มาเอื้ออยู่ตรงนี้ครับ
นี่ครับแล้วมันก็มาขี้นะครับไหนไหนนะเนาะนี่ครับมันเรามันน่าจะเหม็นนะครับสิงห์โศกลองดมดูไหม
ครับ
นี่นี่ครับเอ้ยคุณพ่ออย่าไปกดอะไรนะครับ
อ่า
โอเคครับนี่ครับคือที่ช้างนั่นสิงห์โศกจะลองจับดูนะ
เป็นไงบ้างครับเสียงโศก
เหม็นแบบ เหม็น เหม็นแบบอับช้างนะครับเหมือนช้างที่ไม่ได้ล้างตัวนะครับแล้วเวลามันมีกลิ่นเหม็นๆออกมานะครับแล้วมันก็เหมือนกลิ่นก็เหมือนกับขี้เปียบเลยครับเอาตาสิงห์โศกบ้างครับ
อืม เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ครับ ครับเดินไปนู้นครับ
ครับต่อไปเราไป
แล้วมันก็เดินไปอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อไม่ต้องพูดว่ามันเดินไปทางไหนแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูโซนเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันอีกนะครับยังมีอีกนะครับมันนี่ครับ คุณพ่อมา
มันมาหยุดมันเอื้อตรงนี้เสร็จแล้วมันเดินไปไหนก็ไม่รู้
มันแล้วมันก็ไปอือตรงนั้นด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านเขาส่งมานะครับนี่อ่าหญ้าก็ถูกตัด ยังเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
พ่อตัดเอง
ไม่ใช่ฝีมือช้างนะครับ
ทางนี้ครับเสียงตก
ถ้าช้างทำนี่ก็ น่าจะเล่นงานเลย
ไปเหยียบตรงแคทคอฟฟี่เลยครับ
อ่านี่ อ่าตรงนั้นนะครับรอยใหญ่แล้วก็เห็นชัดเจนมากเลยครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวไปดูนะ ตรงนี้นะครับคือที่ที่สิงห์โศกกับคุณพ่อนะครับจะสร้าง Cat Coffee นะครับ นี่ดูนี่สิครับ โห
ไหนหารอยดิ
ช้างเคยมานี่ครับ
เจอรอยแล้วครับ
ตรงนี้ ฮะ
เจอรอยแล้วใช่ไหม
เจอแล้วแล้วครับโอ้สิงห์โศกอยากไปดูข้างล่างสักทีแล้วครับเนี่ย
นี่ครับแล้วเดี๋ยวตามรอยก่อนนี่ นี่ครับสองเท้าครับ
นี่ครับต้น silver oak น่าจะไม่เป็นไรนะครับเนี่ย
เหยียบ
เหมือนจะถูกโดนมามากนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะ
นู่นครับ แล้วก็ตรงนี้เต็มเลยครับสิงห์ต้นกล้วยครับไปแล้ว
นี่ครับโอ้โห
นี่ครับ
ช้างเล่นงานต้นกล้วย
ที่ ที่สิงห์อโศกเหยียบอยู่นี่รอยเท้าช้างครับ
นี่ครับรอยเท้าช้างนะครับโห
นี่ครับ
นี่ครับต้นกล้วยนี่ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับนี่ครับโอ้โหเหยียบลงไปในนี้
ยังไม่ทันได้เป็นไม้ล้มลุกเลยนะครับนี่วูเหยียบอันนี้น่าจะกระทืบดินเลยครับนี่
นี่ครับ
นี่ครับต้นกล้วยช้างเล่นงานต้นกล้วยหมดเลยนะครับนี่
แล้วนี่ก็เดินมานี่ครับ
นี่ครับโหหรอมานี่
แล้วก็เดินมานี่ครับนี่ครับ
นี่ครับโอ้โหนี่รอยนี้ไม่ค่อย
โอ้โหเนี่ยตามรอยมาครับนี่เดินมานี่ครับเดิน
อ่าต่อไปสิงห์สุขจะไปดูด้านล่างกันบ้างแล้วนะครับ
เดินมานี่ครับ
คุณพ่อครับมันนี่ก่อนนะครับมันเนี่ยหมาช้างมันอาจจะ
เดี๋ยวเหยียบนี่ครับต้นกล้วยนี่ครับ
ค่อยๆย่องเบาๆนะครับ สิงห์
แล้วเดินมานี่ครับนี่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 
เออสิ นี่ครับรอยเท้าช้าง
ลงทางนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณพ่ออธิบายก่อนนะครับ ว่าสิงห์สุขสงสัยมากเลยนะครับ อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเวลาเวลาที่ หมาช้างที่อายุมากกว่าสิบเจ็ดปีนะครับ มันเท้าเล็กกว่ารอยมันอีกอะครับแล้วทำไมอายุสิบเจ็ดปีแล้วทำไมมันถึงใหญ่เท่านี้อะครับ
ถ้าตัวใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้ครับ
มันอาจจะมันอาจจะนอนลงไปทับก็ได้นะครับเนี่ย
นี่ครับนี่เดินลงนี่เลยครับ
นี่ครับ ตรงนี้คุณพ่อยังไม่ได้จัดการตัดนะ
นี่ครับ มาทางนี้ครับนี่ครับ
โหนี่น่าจะรอยใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหตอนฝนตกน่าจะเป็นน้ำตกเลยครับเนี่ย
เละครับ
นี่ครับสามารถทำเป็นบันได
ต้นแดงต้นแดง
นี่ครับเกือบเหยียบต้นแดงเลย
คุณนั่นแหละ
นึกว่าช้าง
นี่ครับ ข้ามมานี่ครับมานี่ครับเหยียบมานี่ครับ
เฮ้ย นี่ครับเหยียบตรงนี้ดินสไลด์เลยครับเนี่ย
นี่ต้นไม้นี่ครับนี่รอยนี่ครับ
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นรอยนะครับ นี่ครับองลงมาโซนที่สองแล้วนะครับนี่โห
โอ้โห
โอ้ย
นี่
ตกใจหมดโหจมดินไปเลยครับเนี่ย เมื่อกี้สิงห์ศกเหยียบตกรอยเท้าช้างเลยครับหลุมใหญ่มากครับนี่ครับหลุมโคตรใหญ่เลยครับนี่
นี่ครับ นี่ครับ นี่เดินมานี่
นี่นะครับส่วนต้นกล้วยนี่ก็หักลงมาเลยนะครับนี่
นี่ครับ
นี่ครับตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ครับกล้วยหลงทางสิงห์ศกไม่อยู่ยังอยู่ครับ
นั่นครับกระจายไปแล้วครับ
<laughs> แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้นะครับ
นู่นครับ นู่นครับกล้วยหลงทางครับเดี๋ยวพ่อถ่ายครับ
นะครับสิงห์ศกเห็นแล้ว แต่มันก็ยังมีมันยังไม่ตายนะครับตัวนั้นนะ
นี่ครับ อ่าไปเดินไป
โอ้ยสิงห์ศกอยากเป็นมือกล้องมากกว่านะ
โอ้โหนี่ครับ ไม่เหลือครับนั่นครับกล้วยครับเปียก
นี่ครับตรงนี้นะครับเป็นโอ้เอาไปเอาไปทำโซเอาไปทำโซมิงลอยน้ำได้เลยนะครับเป็นแบบเป็นรางแล้วก็เอาตะเกียบ
โอ้โหกินไม่หมดนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปต่อนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูตรงนั้นกันนะครับตรงนั้นค่อนข้างตรงนั้นโล่งเลยนะครับเพราะว่า
นี่ครับสิงห์โศกนี่ก็อีกต้นครับ
นี่ครับตรงนั้น
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นไหมน่าจะตายแล้ว
นี่เหยียบต้นแดงนะครับนี้แล้วก็
นี่ครับไหนครับต้นสนที่มันเหยียบนี่ครับนี่ครับต้นสนตรงนี้
นี่ นู่นครับ
นั่นครับนี่ครับนั่นก็คือ
โอ้ต้นใหญ่สุดแล้วนะ
เออ
นั่นก็คืออะไรนี่ครับก็จะเป็นลักษณะของมันนะครับนี่ครับ
สนฉัตรของเราครับ
นี่ครับนี่ครับ
มูลค่าห้าพันบาท
นี่ครับแต่ตอนแรกนะครับเป็นอย่างมันอยู่มันเคยอยู่แบบนี้นะครับแล้วมันก็เหยียบหักนะครับนี่ครับรอยเท้าช้างนี้ยุบยุบไปตรงแล้วต้น
ครับหักครับ นู่นสนคาริเบียนพ่อครับ
เอียง
เอียงนะครับแต่ก็ไม่
เกือบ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 โดนครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
นี่คือคือร่องรอย
ครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับยังมียังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปก่อนต่อเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว
เราก็เดินตามทางเขาคราวนี้เขาเดินตามทางนะครับ
ฮะ
นะรอยอยู่ไหนวะ
เดินตามทางจากตรงนู้นไปถึงตรงนี้นะครับ
นี่เจอรอยแล้วครับ
นี่ครับสายยางมันมารวมรวมกันหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับเอามันชอบเล่นสายยางกับถังนะครับ
ใช่ดูที่สิครับสายยางนี้มันพันมันพันมันมาพันอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนคุณพ่อชอบเรียกตะกะ กระจายไปทั่วนะครับ ส่วนต้นกล้วยตรงนั้นก็ถูกเล่นงานเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยว นี่นะครับต้น ทุกคนเห็นไหมครับ อ่าตรงนี้นะครับต้นกล้วยถูกเล่นงานหมดเลยนะครับนี่ล้มละเนระนาดหมดเลยครับนี่ อ่าแต่ก่อนนะครับมันล้มมันล้มแค่ต้นเดียวนะครับสิงห์โซกับคุณพ่อนะครับคิดว่ามันไม่ใช่เนี่ยสีช้างแน่นอนนะครับ
นี่ครับรอย
นี่ครับรอยใหญ่มากเลยครับนี่เห็นไหมนี่ครับดินแตะดินร้าวก็มีนะครับ
ยุบไปเลยครับ
ใต้พิภพเลยนะครับ
โอ้โหเล่นสายยางแล้วครับ
นี่ครับอู้สายยางหักเลยครับเดี๋ยวให้ดูนะ เฮ้ย นี่ครับน่าจะใช้การไม่ได้แล้ว
แล้วก็ลุยมาอย่างนี้ครับสิงห์โศกเขาลุยไปทางนี้ครับ
นี่ครับต้นกล้วยนี่ครับกล้วยหักเลยครับยังไม่ได้ทันได้ไปถวายพระนะครับแถมยังแถมยังดิบอีกต่างหากนะครับเราให้มันสุกกว่าที่ช้างก็หักหมดนะครับทำให้การเจริญเติบโตของมันมันหยุดแล้วนะครับ
คุณพ่อตัดอะไรไว้ครับ
อ๋อแล้วแล้วบางอันนะครับที่มันโค่นนะครับมันอาจจะหักโค่นอยู่แล้วนะครับซึ่งคุณพ่อตัดเองนะครับแต่ว่าถึงส่งก็คิดว่าฝีมือช้างนะครับแต่ว่า
ไม่มัน เอ้ยโยน ไม่คุณพ่อตัดกล้วยออกมา
ความจริงมันไม่ใช่นะครับเพราะว่า เพราะว่า
นี่ครับเสียงโศกแล้วมาทางนี้ครับ
ไหนครับ
ตามรอยเลยครับ
ดูนี่สิครับต้นโหแบบมัน มันมันเล่นงานต้นกล้วยจนสิงห์โศกคิดว่ามันเป็นที่อื่นไปแล้วนะครับเนี่ย ครับฉากมันดูซึ้งมากโอ้โห นี่สิครับ ตรงตรงนั้นนะครับ ดูนี่สิครับมัน
กล้วยหอมครับ
เป็นรางเลยนะครับเนี่ยเป็นรางทรงลอยน้ำเลยครับ
กิน มันกินหยวกกล้วยหมดแล้ว
นี่ครับอยู่กล้วยแล้วก็มีใบด้วยครับถูกเล่นงานหมดเลยครับเนี่ย เดี๋ยว
แล้วก็เดินมาทางนี้ครับเห็นรอยขึ้นไหมครับ
แล้วเขาก็เดินมาตรงนี้ด้วยนะครับ
แล้วเราจะเจอจุดพีคนะครับ
นี่ครับ
เราเจอยังครับ
มีช้างอีกแล้วนะครับนี่นี่มันน่าจะมาพักผ่อนคลายที่นี่นะครับมีช้างบุกที่แล้วด้วยนะนี่ครับลองดูกับเท้าสิงห์ศกนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับหัวสิงห์ศกใหญ่กว่าฝ่ามือสิงห์ศกไม่รู้จะส่วนไหนดีนะครับ
ครับ
นี่ครับโอ้จมดินหมดเลยครับเนี่ย
อ่า ครับมาเออไว้สองกองนะครับตรงนี้ครับ
นี่เป็นสีแดงเลยครับเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบมีเลือดเลยครับ
ไม่เปื้อนดิน
แล้วก็ตรงนั้นด้วยนะครับซึ่งบางคนอาจจะสงสัยนะครับอ่ะ
อันนี้นี่รอยฉี่ช้างครับสิงห์โสลองดม
นี่ครับมันก็คือ
ลองดมนี่แบบฉี่ช้างมันฉุนมากขนาดไหน ฉุนไหม เป็นไงครับ สิงห์อโศกครับ
กลิ่นมันเหมือนฉี่แกะในฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่สิงห์อโศกไม่รังเกียจมากๆเลยครับ
<laughs> ดูครับมีการลูดใบกล้วยกินนะครับ
นี่ครับลูดใบกล้วยกินเลยนะครับ
เหลือแต่ก้านนะครับ
เหลือแต่ก้านใบเหลือแต่ก้านกล้วยนะครับ
ครับ
ช้างก้านนี่แหละครับที่ว่าเป็นมาของคำว่าช้างก้านกล้วย
โอ้โหดูครับเป็นศิลปะมากครับลูดใบกินครับ
โอ้โห โอ้โหเหมือนนกยูงมากกว่านะครับเนี่ยโอ้โหก็ถูกช้างเล่นงานไปหมดนะครับตรงนั้นก็ถูกเล่นงานเหมือนกันนะครับ นี่ครับตรงนี้
โอ้โห
หักโค่นเลยครับ นี่ครับก็ แล้วมันไปขากลับนะครับมันเดินวนไปวนมาอยู่ นะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวลองลงลงขี้ช้างอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับ
ไม่ต้องดมครับเดี๋ยวอ้วกแตกสิงห์อโศกครับ
พอแล้วครับไม่เอาดีกว่าอ่าเดี๋ยว
นี่ครับยังเหลือครับ เอ่อกล้วยเราก็ยังเหลืออีกหลายกอนะครับ คาดว่า
จะถูกเล่นงานไปหมด
จะกลับมาอีกรอบนึงแน่ๆนะครับ
อะไรนะครับ กลับไปเริ่มต้นใหม่กลับไปเริ่มแบบเริ่มปลูกใหม่ครับ
ไม่มีปัญหาครับ เรา
เดี๋ยวครับก้านหักก็มีนะครับต้น นี่ครับส่วน นี่ก็บอกลืมบอกไปนะครับว่าอืม โอ้ย ไม่รู้จะพูดว่าอะไรพอดไปก่อนนี่ครับส่วนตรงนี้นะครับก็เอา
เนี่ย
มาทำอันนี้ด้วยนะครับนี่
เนี่ย มันคืออะไร
โหน่าจะสร้างบ้านไม่ได้ครับเนี่ย
เนี่ย
เป็นสัญลักษณ์
นี่ครับมันเอางวงมาถูไว้นะครับแล้วก็ถูกช้างเหยียบด้วยครับสงสัยดินมันเพิ่มขนาดขึ้นมาอีกนะครับ
เนี่ย เหมือนรอยงูเลยอ่ะเสือตก
เดี๋ยวครับ
มันเลื้อยอย่างเงี้ย
ความจริงมันเป็นรอยเท้าช้างนะครับนี่ไม่ใช่หรอกครับรอยงวงช้างนะครับ
เหมือนยืนเลย
นี่ครับ
ยืนแล้วก็อึ
มันน่าจะไม่ไปอาบน้ำนะครับนี่เห็นไหมครับมัน
อึไปแล้วก็
มันเหมือนเยี่ยวมานะครับเนี่ยฉี่ช้างนะครับเนี่ย
โอ้โหได้ปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ
อืม นี่ครับได้อืมอ่ะบะสิงห์โศกคิดออกแล้วครับที่สิงห์โศก จะไม่ออกแล้วพูดเพราะสิงห์โศกจะไม่พูดมากแล้วนะครับเพื่อเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมอีกนะครับขี้ช้างนี้นะครับอ่าหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไม ชะฟางนะครับหรือว่าของที่มันกินไปมันยังมาติดอยู่ด้วยนะครับความจริงมันไม่ได้ลวกไปใส่ฟางที่มันกินนะครับมันยังมันยังย่อยไม่สมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์แล้ว
มันไม่ใช่ครับอันที่มันขี้ออกมาแล้วมันยังไม่เป็นขี้
อ๋อเป็นกากใยของพวก
อ๋อ มัน
ใบไม้พวกเศษหญ้าอะไรที่เขากินไปไปนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือของสวนอื่นนะคะ เป็นกล้วยสวนอื่น
นะครับ
เพราะว่า
นี่ครับเป็นใยกล้วยนะครับเนี่ย
ของของเรากำลังย่อยอยู่ครับ
เดี๋ยวไปอึคืนนี้แล้วแบบ
โอเคครับตอนนี้ช้างไม่อุ้ยกินฉี่ช้างฉุยอุ้ยกินขี้ช้างก็มาอีก
ดูดิดูฝ่ายเราคุม
กิน กินขี้ช้างนี่มันไม่น่ารังเกียจเท่าไหร่แต่กินฉี่ช้างเนี่ยแบบหืมกลิ่นแรงมากนะครับ
ก็นาทีนี่แหละ
แต่กินขี้ช้างมันมันดูค่อย มันไม่ค่อยจะน่ารังเกียจเท่าไหร่นะครับนี่ คุณพ่อมานี่ก่อนครับ
นั่นแหละครับเพราะว่ามันลงไปไหม
มันน่าจะ
แต่ว่ามันไม่มีรอยลง
นี่ครับเหมือนเหมือนมี
มันลงมันต้องมา
อืม
รอยรอยตรงนั้นเลยครับ
ระวังเหยียบนี่ต้นหางยุงพ่อครับนั่นต้นพยุง
หรือว่ามันหล่น หรือไม่ก็อาจจะหักมา
นะครับเกือบเหยียบต้นพะยูงแล้วครับ คุณพ่อมานี่ก่อนครับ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 มานี่
ไม่แต่ดูมันก็ดูโล่งๆนะ
เออมันเหมือนมี
เออเหมือนรอบๆอ่ะ
มีทางแต่มันไม่ไปไม่มีรอยลง
คุณพ่อครับมันนี่ มานี่ก่อนนะครับ นี่ครับช้างนะครับโอ้โหมีรอยเท้าสิงสมด้วยนะซึ่งมาเหยียบที่หลังนะครับเฮ้ยแต่ แปลกมากเลยครับเนี่ย ต้นไม้ไม่เป็นอะไรเลยครับที่อยู่ในรอยเท้าช้างนะครับเนี่ย น่าแปลกใจมากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับตรงนั้นถูกช้างเล่นงานเพียบเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าหากใคร ถูกนะตัวอื่นเล่น
อ่ะหลวงพ่อ
ถูกช้างเล่นงานอีกนะครับ
อ่ะ
ที่ก็คอยคอมเมนต์มาด้วยนะครับใครถูกเป็นแบบไหนก็คอยคอมเมนต์มาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอ้โหนี่ก็เป็นแบบถูกช้างเหยียบหมดเลยนะครับน่าจะเป็นซ่อมแซมก็คือถมขี้ช้างนะครับยิงขี้ช้างทั้งสามจุดนะครับแล้วก็ถูกถังแตกไปถังนึงครับแล้วอีกถังนึงคุณพ่อเอาไปไหนครับเนี่ย
ก็ ตั้งอยู่นะครับอีกถังนึงแตกเละอีกถังนึงแตกนิดเดียว
แตกนิดเดียวแต่ยังพอใส่น้ำได้อยู่นะครับ
ไม่ได้นะ
อ๋อก้นมันแตกเลยครับแบบใส่น้ำนี่มันน่าจะหกออกมาหมดนะครับถูกช้างเล่นงานไปหมดเลยนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บาย